ไผเว้าดีเว้างามเว้าให้เออ
ได้ งวดที่แล้วฝันจังไดเนาะ
ฝันมีแมนหรือบ่มีแมนก็เว้าสู่กันฟังมึง
ฝันว่าหัวหน้าธกสเพิ่นโทรไปหา
บ่โทรไปจังไดเนาะครับ
เพิ่นว่าฮัลโหลเพิ่นว่า โอ้บ่แม่น เพิ่นโทรไปหาบัดนี้ก็อันนี้สามีเพิ่นว่า
ครับ
ยายเพิ่นว่ายายศรีเพิ่นว่าหัวหน้าธกสเจ้าโทรมาเพิ่นว่า
อ๋อ
แม่โทรมาคือบ่รับเจ้ามาเว้าเองก็บ่ฮู้เว้าเพิ่นว่า
ครับ
บัดนี้ก็มารับฮัลโหลอีหยังน้อหัวหน้าธกสมีหยังว่าจั่งซี้
ครับ
เจ้าชื่อจังไดนามสกุลจังไดเพิ่นว่าเพิ่นก็ถามมาอีกเว้าใหม่มึงชื่อจังไดนามสกุลจังได
อืม
ก็เลยว่า อันหนูชื่อนางชำนาญหมอประพังก็เลยว่าจั่งซี้เพิ่นก็ถามสองเทื่อ
อืม ครับ
ก็เลยว่าสงสัยอันสิแม่นไก่เท่บ่หนวดขาวๆหัวหน้าเขาก็สอนหยังกันสิหนวดขาวก็เลยว่าจั่งซี้
อืม ครับ
บัดนี้เพิ่นในหมายเลขโทรศัพท์นั่นก็ลงท้ายด้วย544
544
แต่ของก็ว่าสิไปซื้อ544ไปฮอดไปซื้อตัวใหม่
<chuckles>
ได้ตั้งแต่44 544บ่ได้ซื้อ
อ๋อ คืองวดที่แล้ว
จ้า
แต่งวดนี้ได้แล้วบ่งวดนี้
งวดนี้ได้อีหยังหน่อยบอกเพิ่นไปฝันตัวใดตัวฝันของเจ้า
บอกแน่ครับ
ฝันอันมื้อแรกเนาะก็จำบ่ได้เนาะก็มีผู้หญิงผู้หนึ่งแต่ว่าบ่ทันเข้ากลางคน
ครับ ครับ อืม
ผู้ชายสอง
ครับ
เพิ่นก็มา เพิ่นก็เว้าเลขนี่ล่ะมันก็จำบ่ได้เนาะมันลางๆเนาะก็ว่าจำได้ก็ลุกขึ้นมานี่มันจำบ่ได้แต่ว่ามันเป็นลางๆว่า628
ครับ 628
628
แม่นมันต้องอยู่มาอีก2-3มื้อโอ๊ยลูกจำบ่ได้ก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
ขอมา
ครับ
มาเพิ่นก็มาฝันนี่เพิ่นบอกสามโต311
311
311
แม่น
628จำบ่ได้
แม่นก็ว่ามันคลับคล้ายคลับคลามันอยู่ในสมอง
ครับ
คิดว่าแต่ว่าอัน311นี่จำได้หูเมื่อขึ้นมามันอยู่ในสมองอะ
อืม เดี๋ยวสองคู่เลยที่งวดนี้
311
บ่รู้แหล้วอันนี้ก็บ่
311
311
รู้
311
2
628บ่แม่น
628
บ่แม่น
จำได้พอล่างๆ
ครับ
แต่ว่าก็ซื้อลอตเตอรี่อยู่มันบ่มี 628มันมีแต่828
ซื้อไว้แล้ว อืม
แต่ว่าอัน311บ่ได้ซื้อสิซื้อในเว็บก็บ่ทันเปิด
ครับ
ส่ำนี้ล่ะจ้ะ
ซ้ำนี่แหละโอ้ซ้ำนี่แหละฝันซ้ำนี่เอง
จำนี่เนาะ
จ้ะ
ครับครับ
311
628กับ 311
311
จ้ะ
กับ628
ครับ
งวดแรกฝันว่าจังไดมนุษย์คือบ่บอกเพิ่นที่ใดนะ
311
มือนี่เป็นงวดที่เท่าใดที่เจ้ามานี่ละหน่อย
งวดที่สาม
งวด
งวดที่
งวดที่
ที่สาม
สาม
3
จ้ะ
ได้มาสามงวดแล้ว
จ้ะ
งวดหน้าที่
นี่งวดที่สามงวดนี้
โอ้ได้มาสองงวดแล้ว
สองงวดแล้วนี่งวดที่ 3
จ้ะ มาหาจ้ะถือสองงวด
อืม ครับ
นี่งวดที่สาม
งวดที่สาม
จ้ะ
คือได้มาแล้ว311กับ628เนาะ
เป็นงวดที่สามบ่ลูก
งวดที่สามงวดนี้งวดกำลังสิออกนี่ล่ะ
ครับ งวดนี้งวดที่สาม
งวด
อ๋อ
อัน 628กับ311
ที่สาม
ครับ628 กับ311 ครับ
628 311
เอาละมือนี่เจ้ามาดีมางาม เจ้ามีชาดกมหาพุทโธก็คือเอาใบสีในใจเจ้าจากได้เก่าสั้นมาให้บ่แม่นบ่โน
จ้ะ น้องจำมือบ่ได้ ถ้าแม่นว่า จำได้ว่ากูสิมาวันที่เก้าหนูก็สิเฮ็ดแต่เช้ามันก็สิได้อยู่เฮ็ดแต่วันที่8ยามมื้อเช้าใบสีเก้าสั่นทำเข้ามามันก็สิแล้ว
อันใดงวดหน้าก็เอามาใหม่ได้หน่อยเด้อ
จ้า
ขอเป็นดีๆงามๆขอคู่ได้หน่อยบัดนี้
จ้าครูก็สิเฮ็ดให้
มือนี่ก็ให้มันมีดีมือนี่มีแมนให้มันแลนเป็นนอพุทโธตั้งสุขเรือหล่นให้ได้แสนล้านมากคือเก่าได้หน่อยเด้อ
สาธุ
เคยได้เงินล้านหรือยังหน่อย
เคยได้อะจ้ะ
ใส่ไปเบิดหรือยังอยู่ละหน่อย
บ่อยากจ้ะ
เมิดแล้วที่เอาไม่บ่หน่อย
เอาใหม่ยังแต่ทอง
มือนี่อยากได้ไม่บ่หน่อย
จ้า
เหลือแต่อีหยังหน่อย
เหลือแต่ทอง
จักบาทแบ่งแน่ได้บ่
ได้อยู่จ้าเหลืออยู่3 บาท
แบ่งแน่เด้อหน่อยเด้อ
จ้า
หรือว่าสิซื้อมาถวายไม่ก็ซื้อเด้อหน่อยเด้อ
จ้า
ใจดีดังเจ้าปากแห่งมือสงแห่งใจขอเป็นเพียรไหวตายเกิดมือนี้ได้มาหาปูเป็นว่าละเฮ้ยมาสามเถื่อสี่เถื่อละตัวนางที่นี่
มาสี่เทื่อจ้ะ
นั่นมาสี่เถื่อนี่บ่น้อย
จ้า
อย่าลืมไหน
จ้า
ซื้อซอยกะซื้อมาเพื่อแน่เด้กะตาหมากกะมาตุ่มมาห่มยายเด้อ
จ้า จ้าสิซื้อมาให้อย่างคัก
พี่น้องหลวงหลายอยู่นี่กะคำจำไว้เด้อได้ยินบ่
ๆแล้วสิซื้อมาตั้งไว้ให้เที่ยวบ่อือบ่อยาก
ผ้าขาวก็มาถวายพ่อใหญ่จันแน่เด้อ
จ้า
ปูจันก็อยากได้คือกันละคองก็อยากได้แหก็อยากได้เอื้อพายก็อยากมีที
อย่าให้มันเสื่อนเด้อ
ฝันดีก็จงมีได้ เอาละก็สิแถมให้ในความฝันของเจ้าอีกเมื่อนี้
จ้า
ดีก็ดีมีก็มีเหาะเหินเดินอากาศหัวทิ่มหัวงายก็มาอีกละละมนุษย์เอ้ยเพิ่นว่าสัจธรรมแห่งใจเจ้ามีประสงค์จังใดตั้งต่อได้มาดีได้มาพอกสินสั่งให้จงมีหันว่าไก่ผู้โอกโจรไขโกขันโอกอีโอกอยู่เมืองเก่าหันเจ้าได้สุขหรือได้สวยได้สาวสุขในงวดนี้ มีบ่ไก่บักกระจงเจ้าตัวใหญ่หางยาวๆมีบ่
มีครับมีอยู่
อย่าลืมได้
ครับ
เอามาตั้งอยู่รอเฮือนให้แน่ได้ยินบ่
ได้ยินครับ
เอาซ้ำอุ้มได้อุ้มมานี่ล่ะ
ครับ
ขอไก่คู่หนึ่ง
ครับ
ปู่จันขอไก่คู่หนึ่งได้หน่อย
ได้ครับ
ไก่บักโจกโจนหางยาวขันเป็นเก่าที่เก่าเก่าเก่าที่เก่าเก่ามันว่า
ครับ
ขันวดเศร้ายามแรงกับมีแต่เก่าที่เก่าเก่า
เก้าเก้า
เก่าที่เก่าเก่าเก่าที่เก่าเก่าอยู่ซ้ำนี่นะได้ยินบ่หน่อย
ได้ยินครับ
ขันจะขันอกอีอกอกขันบ่ได้ขันได้ก็เก่าที่เก่าเก่าขันหัวเจ้าหัวขวมหัวหงายก็เก่าที่เก่าเก่าได้ยินบ่หน่อย
ได้ยินครับ
หันหัวขวมมันเป็นหยัง
หกหก
หันหัวหงายมันเป็นหยัง
เก้าเก้า
เก้าเก้า
แต่ว่างวดนี้ สีมาหัวมาถ่ายได้บ่ได้พายคู่กันมาได้ยินบ่
อืม
ได้ยินบ่
ได้ยิน
แดนพุทโธเก่าหน่อยเอ้ยสิเอาไก่มาถวายบ่ เพี้ยนไหวตายเกิด
เก้าเก้าหกหก
แม่ หน่อยมาจับเบิ้งหน่อยจับไปนี่
เดี๋ยว
แจ้งบ่หามันนี่เบิ้งมันแจ้งบ่
เดี๋ยวเราปูเป็น
อย่าบัง เลื่อนล่าง
เดี๋ยวเราปูเป็นข้างนะ
ดินสอปากกาหมวยบรรทัดเพิ่นอยู่ไสมีบอน เวียนว่ายตายเกิด
เขียนให้นะครับ
มันสีหยังนี่
เดี๋ยวเราปูเป็นข้างด้วย
เพิ่นว่าไก่บักโอกโจรเจ้าขันจิโกโกจิโกเก้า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 เมืองบุญละเมืองลางหันขันเป็นอนุสงส์กะเก้าจิเก้าเก้าเก้าจิเก้าเก้า เขียนเขียนเขียนลงนี้
อืม
เขียนโดด
ฝาด
เขียนเก้าจิเก้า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 อยู่นี่ได้ยินบ่ เจ้าว่าเลขหยังละหน่อย
เลขเก้าครับ
เลขเก้า
เจ้าอ่านออกบ่เลขเก้า
ครับ
บ้านนี้พายคู่เฮือนงามพายสามเฮือนสี่ ได้ยินบ่
ได้ยินครับ
ผู้ดีผู้ให้พายเจ้าให้เป็นหงเฮือนละงวดนี้อยากเป็นหงเฮือนบ่ พายสามพายสี่นี่พายสี่นั่งอยู่นี่ นี่
94
94
เฮือนสี่เฮือนหาเทวดานั่นไหนดีคือต่อได้แท้ตัวไก่เก่ากี่เก่าเก่า
ได้ครับ
เฮือนหาสิอยู่นี่
4 5 9 4
594
594 495มีแค่นี้ละหน่อย
ครับ ครับ
บาท
ครับ
ชัดเจนจะบะเชง
594 495
594 495
594
เอาหน่อย
ครับตัวไหนนะครับ594เนาะ
594
จับไป อัฏฐมหายามนี่เก่าก็มาแล้วเด้อเจ้าซื้อยังบักละ
สัญญาครับ
จะมีไหลเข้าซุกหมอแกงหมอได้ยิน
ครับ
แต่สีเขียนเก่าให้อีก
ครับ
พลังบุญให้พายสี
94
ครับ
เด็กเด็กขอนกสินสั่งให้จงมี
5คือโตเลขอาราบิกกับเลขไทยคือ
594
594 495
ครับ
หัวขวมเป็นหยังหัวหงายเป็นหยัง
เป็นหกครับ
เป็น 6ครับ
หันเจ้าว่าหกกระตกอานิสงส์แห่งเจ้ากรรมและนายเวรอีกละหน่อยเอ้ยก็มีอยู่แค่นี้
ครับ
5 6 4
เอาไปหน่อย เอาไปเอาไปหน่อยเอาไป
564 594
มีเท่านี้ละ
เขียนไหมเขียน5
564บ่
6 4นะ
5 6 4
594 564อันเก่าๆนั่นน่ะดิ
5 9 4 5 6 4
5 6 4
ปูจันให้เป็นที่เด็ด
โอ้
โอ้ ไปแท้
เอ๊ะ ครับ
ไปแท้ต้องเราคือเก่าที่เขียนไปเลย
594 564
เขียนแล้ว
594 564
เอามาให้นำแม่ก็ยาย ยาย
เดี๋ยวข้อยจะเขียนให้คือเบิดทุกคนล่ะ
เก่าเก่าเด้อปู
นี่
เก่าๆเด้อปุ๊
อ้าวหน่อย
เอา
หัวผมหัวหงายมันก็บ่มีหยังดอกก็6699ลาลูก ได้ยินบ่
ได้ยินครับ
อ้าวหัวผมหัวหงายก็มีอริยเมตไตรมหายานว่า
594 564
เอ้าหัวผมหัวหงายหน่อยเอาไป มีแค่นี้ละ
อ้าวยกเลยของผมว่าไง
ผมว่าไง 99กับ66เนาะใช่ไหม
9966
594 564แล้วกับ9966
อัฏฐมหายานคุณอนันต์อำนาจวาสนาหัวความก็เป็น6 5ได้ยินบ่ลูก
ครับ
เออ
ก็เป็นเรื่องของตัว
อาริยะเมตไตรมหายานก็เป็น 64นี่แค่นี้ละหน่อยเอา
สองตัวตัดเล่นเรา
ตัว
อยากได้ก็ขีดเขียนเอาโยกโซ่ไปลูกโยกโซ่ไป
สามตัวตัดเล่นเอาเด้อ
เออนี่แค่นี้ละหน่อย นี่แค่นี้ละ
สองตัวครับสองตัว
9966
มีแค่นี้เด้อพี่น้องมีแค่นี้นะครับ
เอาละอย่าลืมได้
บ่ลืมครับ
94 64 5
ไอ้ยาใหญ่ๆไกลปักพวกอกหางโค
ครับ
ได้ยินบ่หน่อย
ได้ยินครับ
เอาไปซื้อเอาให้ได้
ครับ
บ้ามันยังโง่แท้บักนี้
ได้แล้ว
มันคือโง่แท้บักนี้ มันคือโง่แท้บักนี้มันคือโง่แท้
อืม
นี่
ตัดให้อีกตัดให้อีก
ใส่เอาได้หน่อยนะ
ครับ
เอาเท่านี้ล่ะมีเท่านี้หน่อยพ่อสอนี่มีเท่านี้มีเท่านี้ได้ยินบ่หน่อย
ได้ยินครับ
อัฏฐมหายานี่เอาให้ได้เอาให้เจ็บเอาให้ดีเอาให้แมนแน่หน่อยนะ
ครับ
เอา
ครับ
สองตัวตัดให้แล้ว
ตัดเล่นเอานะครับผมเหลือสามตัวแล้วนะครับ
ได้ยินบ่บาดเทือนได้บ่มนุษย์ทั้งหลายได้บ่
5 9 9 4 ตัดเล่นเอาเด้อแน่นๆนะครับ
นี่ นี่ ไผบ่ทันได้อีก
5 4 5 6 5 9 6 4 5
มีบ่ผู้บ่ทันได้มีบ่
ได้แล้วครับ
เออ
ตัวตัด
เออ
5 4
สองตัว
9966เด้อค่ะ สองตัว
บ่แพ้เขาดอกสู้เขาทุกหมองสู้เขาทุกบอนนี่ศาลปู่จันนี่สู้เขาทุกหมองอ้วนนี่ ซื้อได้บ่ละหน่อย
ได้ครับ
สองตัวหนึ่งหน่อย
ครับ
แม่ไก่ผู้โอกโจนคันเก่ากี่เก่าเก่ากี่เก่าเก่ากี่เก่า ได้ยินบ่เก่ากี่เก่า
ได้ยินครับ
949
949
949
949
949
949
เก้าสี่เก้าเก้าสี่เก้า
949
949
949
949
949
ก็ตกไปพี่น้องเลย949ไปเลย 999
ขันโกเกี้ยวเก้าสี่เก้าเก้าสี่เก้าอยู่ซ้ำนี่
ครับ
949
949 หูผมฝาดเนาะมาแต่เก้าเก้า
949
ขันโกเกี้ยวเก้าสี่เก้าเก้าสี่เก้า
บอกสักปั้น
949 949
บอกสักปั้น
ตัวนี้แหละ
แล้วเฮาได้ฟังบ่ว่ากันฟังบ่สัก
4
แต่เพิ่นบ่ออก
49
ไปกองสลากเด้อ
นั่งอยู่นี่ล่ะเดี๋ยวสิดึงไว้เองล่ะ สิขันโกเกี้ยวเป็นกลุ่มมาให้พุ่นล่ะเก้าสี่เก้าเก้าสี่เก้าอยู่ซ้ำนี่ล่ะ
949เด้อค่ะ 949
949
ขันโกเกี้ยวเก้าสี่เก้าเก้าสี่เก้า
949ไว้พี่น้องเลยผมที่เขียน94ให้คัก
9 4 กับ
949 949
9 4 กับ 4 9 9 4 9 9 4 9 9 4 9 9 9 9 9 9 7 9 9 7 9ได้ยินบ่น้อย
ครับ
979แล้วบัดนี้
9 9 4 9 9 4 9 9 4 9 9 4 9 9 9 9 4 9บ่น้อย
ได้ยินครับ
9 9 9 9ได้ยินบ่น้อย
ได้ยินครับ
ฝากท่วงกันนิดปู949 949 949
บ่จำก็ต้องจำได้หน่อย
จำครับ
บาทหนึ่ง
บ่ต้องเขียนยังไงหรอก949นั่นเอามาอยู่นอกประเทศนี้หมักสามไข่มาแล้วพี่น้องในประเทศนี้
สามไข่
โอ้
เอาประกาศนะครับ
โอ้
0แบบนี้150
150กันประเทศนี้
051150
ตัวพุ่นอยู่เทิงๆตัวนี้อยู่ข้างล่าง
ครับสามตัวท้ายสามตัวท้าย
เขียนทีละตัวใดเขียน
เขียนลงไป
เขียนโลด
1
จังได้กันหน่อยครับ9 4 9
949ครับ
150
999เนาะ
50
50
150
เลขท้ายสามตัว
หมูคนหน่อยฝ่ายน่าจะ99แต่มัน949
949
หัวไงก็คือเก่าหัวความก็คืออหย่างล่ะแค่นี้แหละหน่อย
ครับ
แค่นี้
6996
มาแล้วครับ
150เนาะปิงปองเนาะ150เนาะปิงปองเนาะ
051150
เอ็ม150
M150
150เต็มเต็ม
โอเค
ท้ายสามตัว
อย่าลืมไก่บักผู้อกจนขันเก่าที่เก่าอยู่ตั้งแต่มื้อเช้าเนี่ย
บ่ลืมครับผมคู่หนึ่ง
949
949
นั่น
ครับ
นักตีระฆังปึ้งเลยเดี๋ยวพอตี
เดี๋ยวมาให้เลี้ยงอุ้มไก่ตีเบิ่งอุ้มมึงกระคักมึงไก่ตี
อย่าเว้าคำเบาได้หน่อย
บ่ผิดครับ
เอามาเลย
ครับ
ได้ละละได้เฮละหน่อย
ครับ
ได้เฮแล้ววันนี้ได้เฮแล้วหน่อย
เฮขอให้ปัง
เอาละมีหยังสิถามปูอีกบ่